ครับก็มาพบกับบทเรียนที่สองนะครับบทเรียนนี้ก็เป็นกิจกรรมด้านโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้บริการลูกค้าและก็กิจกรรมสนับสนุนนะครับ ภายใต้ กิจกรรมการให้บริการลูกค้าและกิจกรรมสนับสนุนเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการต่อเนื่องเพื่อที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับซึ่งความสำคัญของกิจกรรมด้านการให้บริการลูกค้าและกิจกรรมสนับสนุนนี้เองนะครับเป็นกิจกรรมที่จำเป็นจะต้องให้บริการและก็เกิดการประสานงานที่ดีภายในองค์กรนะครับซึ่งการดำเนินการให้เกิดการประสานงานที่ดีในองค์กรเหล่านั้นนะครับเราเองจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ในการประสานงานเอาข้อมูลที่ความต้องการที่ลูกค้าอยากได้นะครับส่งต่อไปยังกับหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อทำให้หน่วยงานต่างๆทั้งซัพพลายเออร์ทั้งตัวเรานะครับเตรียมตัวและก็เตรียมความพร้อมในการให้บริการและก็สนับสนุนให้เกิด การดำเนินการและก็ตอบสนองต่อสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการดำเนินกิจกรรมนี้เองได้เนี่ยถ้าเราสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนละครับมันทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเป็นไงรู้สึกพึงพอใจและก็รู้สึกประทับใจในสิ่งที่เราต้องการในการทำนะครับโดยกระบวนการในการวัดผลว่าเราทำงานในกิจกรรมนี้ที่มีประสิทธิภาพ ดีหรือไม่เหมือนเดิมครับกิจกรรมโลจิสติกส์นะครับเน้นความมีประสิทธิภาพอยู่สามอย่างคือเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของเวลาและก็เรื่องต้นทุนและไม่พลาดครับในกิจกรรมนี้ก็คือมีกระบวนการหรือวิธีการวัดผลประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์ภาคอุตสาหกรรมหรือ ILPI ที่เรากล่าวถึงนี้จำนวนสามเรื่องเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูนะครับเรื่องที่หนึ่งเราวัดผลยังไงครับเรื่องที่หนึ่งเป็นการวัดผลว่า กิจกรรมที่เราให้บริการหรือกิจกรรมสนับสนุนความต้องการของลูกค้าเหล่านั้นเราดำเนินการโดยการใช้ต้นทุนมากน้อยแค่ไหนเป็นการวัดสัดส่วนของต้นทุนการให้บริการต่อยอดขายอย่าลืมนะครับ ต่อยอดขายนั่นหมายความว่าเราต้องเอาต้นทุนเป็นตัวตั้งและเทียบกับยอดขายนั่นเองว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายในการตอบสนองต่อความต้องการลูกค้ามากเท่าไหร่นะครับแสดงว่าตัวนี้ยังไงครับยิ่งน้อยยิ่ง ดีนะครับเพราะตัวชี้วัดนี้คือต้นทุนไงต้นทุนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับมันยิ่งน้อยยิ่งดีตัวนี้นะครับวัดเป็นสัดส่วนก็คือวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวย่อของตัวชี้วัดตัวนี้นะครับก็คือตัวชี้วัดที่มีชื่อว่า ILPI สอง ซี นะครับสองก็คือกิจกรรมที่สองของโลจิสติกนั่นเองก็คือกิจกรรมว่าด้วยการให้บริการลูกค้าและกิจกรรมสนับสนุนส่วนคำว่า C ก็คือมาจากคำว่า cost นะครับเพราะนั้นตัววัดก็คือเอาสัดส่วนต้นทุนเทียบกับยอดขายนั่นเองส่วนตัววัดตัวที่สองนะครับภายใต้ กิจกรรมนี้ก็คือเรื่องของระยะเวลาเฉลี่ยที่ใช้ในการตอบสนองต่อคำสั่งซื้อที่ลูกค้าต้องการตัววัดตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดด้านเวลานะครับหรือ ILPI สอง ที T ก็คือ time นะครับตัวที่สองนั่นเองนะครับตัวนี้วัดระยะเวลาเฉลี่ยในการตอบสนองนะครับเพราะนั้นตัววัดตัวนี้ยิ่งตอบสนองได้เร็วยิ่ง ดีเพราะเวลายิ่งต่ำยิ่งดีโอเคไหมครับและตัวชี้วัดตัวที่สามครับวัดความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือแสดงว่าอะไรนะยิ่งสูงก็ต้องยิ่งดีวิธีการวัดความน่าเชื่อถือวัดยังไงครับวัดความสามารถในการส่งมอบสินค้า ไม่ให้กับลูกค้านั่นเองนะครับเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า deliver in full on time นะครับมันมีสองคำนะครับ in full in full คือเต็มก็คือส่งครบ on time คืออะไรส่งตรงเวลาเพราะนั้นตัวชี้วัดเนี้ยหลายๆองค์กรจะรู้จักกันในนามชื่อของการวัดว่า ได ฟอร์ด ได ฟอร์ด ก็คือมาจากคำว่า deliver in full on time ก็คือการส่งมอบนะครับไม่ใช่ตรงตรงเวลาอย่างเดียวแต่ต้องส่งครบด้วยเรามาดูนะครับว่าทั้งสามตัวชี้วัดถ้าเราจะวัดผลเรามีวิธีการวัดอย่างไร นะครับวิธีการวัดผลทั้งสามตัวชี้วัดนี้นะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะครับสัดส่วนต้นทุนในการให้บริการลูกค้าต่อยอดขายหรือ ILPI สอง ซี นั่นเองนะครับเป็นการวัดต้นทุนนะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการวัดนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวชี้วัดนี้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเข้าให้คำปรึกษาหลายๆโรงงานแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานที่เป็นส่วนงานขายหรือส่วนอะไรนะ service นะครับทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับอะไรบ้างล่ะครับที่เราต้องเก็บอันที่หนึ่ง มันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องเก็บเงินเดือนและก็ค่าจ้าง นะครับจากการให้จากการปฏิบัติงานนั่นเอง นะครับส่วนที่สองที่เราต้องเก็บคืออะไรครับค่าใช้จ่ายนะครับนอกจากเงินเดือนตัวเราเองแล้วเนี่ยตัวเราเองยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเข้าด้วยใช่ไหมครับในหน่วยงานของของเราเองเพราะฉะนั้นตัวที่วัดตัวนี้เองต้องเก็บค่าใช้จ่ายด้วยและก็ต้องเอาค่าใช้จ่ายอื่นๆจากการให้บริการลูกค้าด้วยสรุปต้องเก็บข้อมูลสามตัวครับ ก็คือ สอง ซี จุด หนึ่ง สอง ซี จุด สอง สอง ซี จุด สาม สอง ซี จุด หนึ่ง เงินเดือน สอง ซี จุด สอง เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายต่างๆและอันอื่นก็คือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งเกิดขึ้นนะครับก็เอาค่าใช้จ่ายสามตัวนั้นนะครับมารวมกันไปเทียบกับอะไรครับเทียบกับยอดขายนะครับยอดขายของเรามีเท่าไหร่แล้วก็เอาไปเทียบแล้วและเนื่องจากตัววัดนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องไปคูณหนึ่ง ร้อยเพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับตัวชี้วัดนี้ยิ่งน้อยยิ่ง ดียิ่งต่ำยิ่งดีใช้คอสน้อยแต่รายได้สูงยิ่งดีครับนี่คือตัวชี้วัดที่หนึ่งตัวชี้วัดที่สองครับเมื่อเราคุยเรื่องต้นทุนไปแล้วตัวชี้วัดที่สองก็เป็นตัวชี้วัดด้านเวลาด้านของเวลาเองเนี่ยยิ่งสั้นยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งดีการตอบสนองที่รวดเร็วยิ่งดีนะครับลูกค้าต้องการสินค้าที่มีความรวดเร็วว่องไวใช่ไหมครับเพราะนั้นตัวชี้วัดนี้ก็คือระยะเวลาในการตอบสนองต่อคำสั่งซื้อนะครับนับจากไหนครับนับตั้งแต่ลูกค้า แจ้งว่าอยากจะได้ของก็คือส่งใบคำสั่งซื้อมาให้เราใช่ไหมครับจากนั้นเราใช้ระยะเวลาเฉลี่ยเท่าไหร่ครับจนกระทั่งของที่เรารับคำสั่งซื้อเหล่านั้นก็คือเรารับ information มาหรือรับข้อมูลมาใช่ไหม เรารับข้อมูลมาเสร็จปั๊บเราต้องไปทำหลายอย่างเลยไปเตรียมการผลิตไปซื้อวัตถุดิบไปทำหน้าที่ในกระบวนการผลิตไปเตรียมการจัดส่งเยอะแยะเลยกิจกรรมจนกระทั่งของนั้นไปถึงมือลูกค้าและลูกค้าก็ทำหน้าที่ในการเซ็นรับ ระยะเวลาเรานับครับว่าเวลาที่เราใช้ในการทำงานเหล่านั้นใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับถ้าส่งเลยดีไหมส่งทันทีดีเพราะเดี๋ยวนี้เรามีกิจกรรมเป็นอะไรครับซื้อปุ๊บส่งปั๊บใช่ไหมภายในสองชั่วโมงได้เราสังเกตนะครับบางบริษัทใช้ตัวนี้เป็นกลยุทธ์ในการดำเนินงานด้วยบางบริษัทก็เป็นอะไร next day ก็คือส่งในวันถัดไปนะครับส่วนบางบริษัทก็เป็นไงครับหลายหลายหลายเดือนก็มีนะครับแล้วแต่กระบวนการหรือรูปแบบการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นตัววัดนี้ก็คือเอาวัดเป็นตัวเรื่องของเวลานะครับเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นการนับระยะเวลาที่เราสามารถตอบสนองต่อความต้องการลูกค้าได้ส่วนตัวชี้วัดตัวที่สามครับด้านต้นทุนไปแล้วด้านเวลาไปแล้วอย่าลืมนะประสิทธิภาพโลจิสติกมีสามด้านเสมอที่เรามองต้นทุนเวลาและตัวสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือ นะครับหลักการของการวัดตัวนี้ก็คือวัดว่าสินค้าที่เราส่งไปมันตรงกับความต้องการของลูกค้ามากน้อยแค่ไหนจำไว้นะครับมีสองประเด็นที่จะต้องให้ความสำคัญคือสินค้าที่ส่งมอบต้องตรงเวลาและสินค้าที่ส่งมอบต้อง ครบถ้วน ตรงและครบโอเคไหมตรงและครบเพราะหลักการของการวัดตัวนี้ต้องเก็บข้อมูลคืออะไรครับจำนวนคำสั่งซื้อที่เราจะต้องสั่ง ส่งมอบให้กับลูกค้า จำนวนคำสั่งซื้อนะคำสั่งซื้อมาจากใครครับมาจากลูกค้า จำนวนที่ลูกค้าสั่งเราครับมีกี่ออเดอร์เอาง่ายๆเอามีกี่ออเดอร์และเราส่งตรงกี่ออเดอร์ส่งครบกี่ออเดอร์ โอเคไหมครับแล้วก็เทียบออกมานะครับก็คือเอาจำนวนคำสั่งซื้อที่สามารถส่งให้ลูกค้าได้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ครับตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับตัวชี้วัดตัวนี้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเอาเปอร์เซ็นต์สองตัวมาคูณกันครับเปอร์เซ็นต์ความสามารถในการส่งตรงกับเปอร์เซ็นต์ความสามารถในการส่งครบ นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สองจุด อาร์ จุดสอง หารด้วย สองจุด อาร์ จุดหนึ่ง ก็คือลักษณะของเปอร์เซ็นต์ในการส่งอะไร จุดสองนี่คืออะไรส่งครบ นะครับถ้า สองจุดสอง อาร์ จุดสาม คืออะไรครับส่งตรงเวลาเพราะฉะนั้นเอาสองตัวมาคูณกันครับแล้วก็ไปคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดออกมาเป็นหน่วยวัดก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวชี้วัดนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การส่งมอบอัตราการส่งมอบยิ่งสูงยิ่ง ดีโอเคไหมครับยิ่งสูงยิ่งดีเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับตัวนี้และจำไว้อีกอย่างนึงครับฝากตัวชี้วัดตัวนี้ครับนี่คืออีกหนึ่งตัวชี้วัดนะครับที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญ ในหนึ่งในสิบของตัวชี้วัดประสิทธิภาพด้านการจัดการโลจิสติกส์ตัวเนี้ยตัวเนี้ย นะครับ ILPI สอง อาร์ เนี่ยครับเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดสำคัญนะครับอัตราความสามารถในการส่งมอบเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกิจการท่านมีบริษัทตัวชี้วัดนี้ผมแนะนำเลยนะครับตั้งเป็น เค พี ไอ เป็นหน่วยงานขององค์กรเลยนะครับวัดความสามารถในการส่งมอบเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเรามาดูตัวอย่างแล้วกัน เรามาดูตัวอย่างสมมุติเป็นบริษัทตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็นแผนกบริการลูกค้าอย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกว่าการวัดอัตราความสามารถในการส่งมอบส่วนใหญ่เป็นหน้าที่ของใครครับเป็นหน้าที่ของแผนกขายหรือเป็นหน้าที่ของแผนกให้บริการลูกค้าหรือ customer service ซึ่งแผนกนี้เขาได้เก็บข้อมูลมา เขาก็ย้อนหลังไปเก็บข้อมูลในรอบปีที่ผ่านมานะครับสมมติว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วกัน ไปเก็บข้อมูลมาปรากฏว่าค่าจ้างตัวเองเนี่ยค่าจ้างคนทำงานในหน่วยงานนะแผนกให้บริการลูกค้าปรากฏว่ามีค่าจ้างทั้งหมดคิดเป็นเงินนะ ครับคิดเป็นเงินนะค่าจ้างค่าจ้างนี่รวมค่านี้ด้วยนะ overtime ด้วยนะครับไม่ใช่เอาเงินเดือนอย่างเดียวนะ โอเคไหมค่า overtime ด้วยยิ่งจ่าย overtime แพงเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้นเอาค่าจ้างบวกค่า overtime รวมกันคิดเป็นเงินออกมาแล้วทั้งหมดปรากฏว่า หนึ่งหมื่น โทษทีครับหนึ่งล้าน ห้าแสน หกหมื่นสองพัน บาทโอเคไหมครับข้อมูลนี้มาจากไหนครับ ถ้าไม่รู้ก็ไปขอแผนกบัญชีโอเคไหมครับแผนกบัญชีก็ต้องแยกข้อมูลเก็บไว้ ปรากฏว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในหน่วยงานเหมือนกันครับมีค่าโทรศัพท์ค่าโทรสารค่าถ่ายเอกสาร นะครับคิดเป็นเงิน สองแสน โอเคไหมครับและมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นอีก สามแสน โอเคไหมครับมีค่าใช้จ่ายสามตัวแล้วนะล้านกว่า สองแสน แล้วก็อีก สามแสน อย่าลืมครับตัวชี้วัดนี้คือวัดเทียบกับอะไรครับต้องไปวัดเทียบกับยอดขายใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ข้อมูลที่ต้องเก็บตัวก็คือยอดขายบริษัทนี้มียอดขายสามร้อยสิบล้านบาทโอเคไหมครับนั่นคือยอดขายทั้งหมดนะครับและหลังจากที่ได้รับคำสั่งซื้อปรากฏว่าคำสั่งซื้อที่ได้รับมามีเวลาในการส่งมอบโดยเฉลี่ยนะเก็บข้อมูลเฉลี่ยนะคำว่าเฉลี่ยก็คือเอาการส่งมอบหลายๆครั้งใช่ไหมครับมาบวกกันแล้วก็หารจำนวนการส่งมอบทั้งหมดปรากฏว่าบริษัทอย่างเงี้ยได้เวลาเฉลี่ยในการส่งมอบเนี่ยที่เก็บข้อมูลมานะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือสามวัน ปรากฏว่าได้เวลาอยู่สามวันนะครับใช้เวลาเฉลี่ยปรากฏว่า ข้อมูลอื่นก็มีอีกปรากฏว่าปีนี้ทั้งปีเลยนะครับปีนี้ทั้งปีเลยปรากฏว่าลูกค้าสั่งมาทั้งหมด หกพันสามร้อยสี่สิบ คำสั่งซื้อก็คือลูกค้าออเดอร์เรานะออเดอร์มาที่เราส่งมาที่แผนกอะไรส่งมาที่แผนก ให้บริการลูกค้าใช่ไหมครับปรากฏว่าคำสั่งซื้อทั้ง หกพันสามร้อยสี่สิบ คำสั่งซื้อปรากฏว่าเราสามารถส่งได้ ครบครบนะครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการเขาสั่งมาเป็นจำนวนไหมครับเพราะนั้นใบคำสั่งซื้อมันก็จะมีจำนวนมาเราสามารถส่งได้ครบตามจำนวนคำสั่งซื้อ หกพันสองร้อยแปดสิบ คำสั่งซื้อโอเคไหมครับและเราสามารถจัดส่งได้ ตรงเวลา หกพันสามร้อย ปรากฏว่าของไปตรงเวลาครับแต่ไม่ครบ ใช่ไหม ไปตรงเวลาคือสั่งมาเท่าไหร่เมื่อกี้สั่ง หกพันสามร้อยสี่สิบ ไปตรงเวลาเท่าไหร่ หกพันสามร้อย แต่ใน หกพันสามร้อย ปรากฏว่าไงครับ ไม่ครบ โอเคไหมเพราะฉะนั้นลักษณะของการวัดเราก็มาเข้าสูตรด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนต้นทุนนะครับนะครับ สอง ซี ก็คือเอาต้นทุนทั้งหมดตั้งแล้วด้วยหารด้วยปริมาณยอดขายแล้วก็ไปคูณหนึ่งร้อยแล้วก็ได้ตัวเลขออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับถ้าพูดถึงต้นทุนยิ่งน้อยยิ่ง ดี ถ้าพูดถึงเวลาตัวที่สองนะครับก็คือเวลาเป็นตัวตั้งปรากฏว่าเวลาเฉลี่ยคือสามวันอย่าลืมนะครับใช้ระยะเวลาเฉลี่ยถ้าระยะเวลาเฉลี่ยทริคของการ นะครับมีมีทริคอยู่นิดนึงก็คือให้เอาเวลา นะครับมาหาค่าเฉลี่ยโดยเอาปริมาณคำสั่งซื้อหรือออเดอร์ทั้งหมดนั้นเป็นตัวตั้งหารด้วยเวลานะครับที่เราใช้ทั้งหมดแล้วก็ได้เป็นเวลาเฉลี่ยปรากฏว่าในเคสนี้ใช้เวลาอยู่สามวันเพราะฉะนั้นก็คือ ILPI สอง ที ก็คือสามวันส่วนตัวที่สามครับตัวที่สามตัวสำคัญนะตัวนี้สำคัญมากนะครับเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดสิบตัวด้วย ให้เอาประสิทธิภาพการส่งมอบตรง ตรงคืออะไร หกพัน สองร้อยแปด โทษทีครับ และก็ส่งครบ ส่งครบก็คือและอัตราการส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็หารด้วย หกพันสามร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเอาอัตราการส่งตรงและอัตราการส่งครบมาคูณกัน โอเคไหมครับ เอามาคูณกัน แล้วก็ไปคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้คูณกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวอย่างก็จะได้ เก้าสิบแปดจุดสี่สาม และจำไว้นะครับ องค์กรที่มีประสิทธิภาพตัวหลังนะครับ ILPI สอง อาร์ นะครับ ที่สูงเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่ามีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นถ้าตั้งเป้าหมายนะครับ ตัวเนี้ยผมแนะนำเลย ต้องเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ การทำให้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีวิธีการ มันมีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพทั้งสามตัวนี้ ผมแนะนำให้ recommend นะครับ ให้คำแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่าสามตัวนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพยังไงนะครับ ด้านของต้นทุนนะครับ เราทำยังไงได้บ้าง เราอาจจะนำระบบอะไรนะ automate ระบบสารสนเทศนะครับ ทำเป็น Office Automation อะไรพวกนี้ครับ จะทำให้ต้นทุนการดำเนินงานเราลดลงนะครับ หรือจัดทำให้มีคู่มือการทำงาน คู่มือการปฏิบัติงานก็สามารถทำให้เกิดการทำงานที่รวดเร็วนะครับ ส่วนเรื่องของระยะเวลานะครับ หลักการหรือการทำงานที่ลดระยะเวลา เรารู้จักเครื่องมือในการปรับปรุงงานอย่างหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการลดเวลาการทำงานลดความสูญเปล่า เครื่องมือตัวนั้นก็คือระบบ Lean เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เวลามันสั้นลงนะครับ ลอง implement ระบบ Lean เข้าไปในกระบวนการทำงานนะครับ การกำหนดระดับสินค้าคงคลังให้มีสต็อกเพียงพอต่อกระบวนการทำงานก็ช่วยทำให้เกิดการส่งมอบที่รวดเร็วได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นทริคเล็กๆที่ผมหยิบมาฝากให้พวกเรานะครับสำหรับการนำไปใช้ในกระบวนการบริหารจัดการเพื่อลดต้นทุนด้านเวลา รวมถึงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือของกระบวนการทำงาน ไม่ว่าสินค้าส่งมาไม่น่าเชื่อถือ การทำงานของซัพพลายเออร์ไม่น่าเชื่อถือ เครื่องจักรไม่น่าเชื่อถือ พวกนี้ทำให้เวลาการทำงานมันยาวขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะลดเวลาก็ต้องทำให้การทำงานของพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดความสูญเสียน้อยลง ก็จะสามารถช่วยในกระบวนการทำงานสูงมากยิ่งขึ้น และก็อีกตัวนะครับ ปัจจัยสุดท้ายก็คือด้านของความน่าเชื่อถือนะครับ จัดทำเป็น Standard Time พัฒนาความสามารถของซัพพลายเออร์ ควบคุมกระบวนการผลิต ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยพื้นฐานในกระบวนการในการที่จะทำให้ตัวชี้วัดเหล่านี้ประสบผลสำเร็จ และอย่าลืมฝากเป็นประเด็นสุดท้ายครับ DIFOT Deliver in Full on Time เป็นหนึ่งในตัววัดประสิทธิภาพที่สำคัญใน สิบ ตัวชี้วัด สูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือดีนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของประสิทธิภาพกระบวนการบริหารให้บริการแก่ลูกค้าและกิจกรรมลูกค้า อย่าลืมนะครับ ลูกค้าคาดหวังอยากได้สินค้าจากเราเป็นไง ตรงเวลาครบจำนวนถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ และลูกค้าอยากได้ของเป็นไง เร็วหรือช้า เร็ว เพราะนั้นสองอย่างครับ เราส่งของให้ตรงให้ครบและเร็ว และที่สำคัญครับ ทั้งตรงครบเร็ว ต้องแลกมาด้วยต้นทุนการบริหารงานที่ต่ำ นี่คือเทคนิคและวิธีการที่นำไปใช้ ถ้าท่านวัดตัวนี้กิจการท่านจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ลองนำวิธีการหรือเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในกระบวนการทำงานดูนะครับ แล้วกิจกรรมด้านโลจิสติกส์การบริหารให้บริการแก่ลูกค้าและการตอบสนองของท่านจะประสบผลสำเร็จครับผม